โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนไทยที่ใช้จมูกหายใจนะครับ อยู่กับผมหมอผจญภัยที่บ้านนอกนะครับ วันนี้ก็พามาดู อีกหนึ่งธุรกิจของผมนะครับ ที่กำลัง ศึกษาและลงมือทำณตอนนี้นะครับ ก็คือธุรกิจ เลี้ยงหอยขมนะครับ อ่า ขอเรียกว่าเป็นอาชีพเสริมดีกว่านะครับ เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่ง ที่กำลังศึกษาอยู่แล้วก็ ลองลงมือทำนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเตรียม เตรียมบ่อนะครับ ก็ได้เอา ซื้อสั่งซื้อบ่อปูนมาจากร้านหนึ่งที่ทุ่งเหียงนะฮะแล้วก็ ราคาก็ บ่อปูนเออ ท่อปูนนี้ปอกหนึ่งก็ร้อยสามสิบบาทนะครับฝาอีกร้อยหนึ่งก็เป็นชุดละสองร้อยสามสิบ สามอันนะฮะสามปอกบวกกับ ปูนกาวอีกร้อยห้าสิบลูกหนึ่งนะครับ ก็เป็นประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ก็มาส่งถึงบ้านเลย หลังจากที่ได้ซื้อมานะครับ ก็มาทำการ หลอมเป็นอันเดียวกันก็คือเอาปูนเอาปูนกาวนะครับ เชื่อมต่อนะครับในการฉาบนะครับนี่ครับมันจะมีรอยฉาบอยู่ ก็เป็นงาน งาน ปาหี <laughs> ผมว่าไม่เก่งเรื่อง เรื่องพวกปูนหินดีไซน์พวกนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้พออันนี้เสร็จปุ๊บก็ทิ้งไว้แห้งแล้วเอาปูนเอาน้ำเทใส่นะครับ เปิดน้ำใส่เป็นน้ำประปานะครับ น้ำประปาหมู่บ้าน หลังจากนั้นก็เอาต้นกล้วยนะครับ ตัดต้นกล้วยมาต้นหนึ่ง มาใส่เขาตั้งแต่ใส่ตั้งแต่วันศุกร์และวันศุกร์ที่แล้วนะครับ จนถึงวันนี้ก็วันนี้วันพฤหัส ก็เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว ความจริงมีคนแนะนำว่าให้ใส่ได้เลยแต่ผมไม่มั่นใจนะ เพราะกลัวกรดด่างอะไรของมันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าก็เอาให้ชัวร์ก็อีกสักวันสองวันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะหาหอยมาใส่ อาหารที่จะใช้คาดว่าผมคงจะมีผมมีที่ดูใน YouTube ก็ใช้ อาหารปลานะครับบดนะครับ กับข้าวเหนียวแต่ว่าผมจะลองอาหารปลาก่อน นะฮะโชคดีตรงที่ว่าตอนนี้ผมมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยถ้าเกิดน้ำมันเน่าก็มีจุลินทรีย์ช่วยด้วยนะครับเพราะมันจะทำเห็นเขาบอกว่ามันช่วยเป็น ทำให้เป็นตะไคร้ด้วยนะครับก็เป็นอาหารของหอยด้วยด้วย ช่วยถือว่าโชคดีไปนะครับเดี๋ยววันไหนจะเอาหอยมาลงเดี๋ยวจะลงให้คลิปให้ดูอีกทีหนึ่งครับนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับของการลงทุนที่ได้เงินจาก การช่วยเหลือของทางภาครัฐนะครับ ก็เอามาแปลเป็นการลงทุนนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสิ้นเดือน เดี๋ยวจะมีเห็ดมาลงนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูอีกนะครับเห็ดนางฟ้าที่สั่งมาหนึ่งพันก้อนนะครับจากฟาร์ม สมพรนะครับคุณสมพรเห็ดฟาร์ม นะครับเออน่าจะใช่นะครับผมฟาร์มเห็ดคุณสมพรฟาร์มเห็ดนะครับจากปราจีนบุรีสั่งเอาไว้แล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะโอเคมันก็เป็นธุรกิจ เล็กๆที่กำลังหัดทำอยู่ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่าเพราะว่าเป้าหมายผม วางไว้สิ้นปีนี้กะว่าเอาให้ถึงยี่สิบปอกนะครับ ก็ปีหน้าก็จะเป็นการ ขายแบบเต็มตัวเลยหรืออาจจะขายตั้งแต่ปีนี้เลยก็ได้ถ้าเกิดเป็นไปได้ดีนะครับจะลอง ช่วงนี้ก็ลองหัดทำไปก่อนนะครับเรียนรู้ไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับสำหรับ ธุรกิจการเลี้ยงหอยขมเพื่อเป็นอาจจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ใครที่สนใจนะครับก็มาดูช่องผมได้ครับเป็น แนวทางนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ